บอกเลยขนทัพมาขนาดนี้เอาตังค์หนูไปเลยค่ะคุณพี่ งาน Easy Money Mega Sale 2025 มหกรรมสินค้าหลุดจำนำของแท้กว่า
พี่ มา
5,000 รายการที่ FuturePark รังสิตกันว่าในงานมีอะไรกันในงานนี้จะมีทั้งกระเป๋าแบรนด์เนม
มาดู คือใน
นาฬิกา เครื่องประดับเพชรพลอย วัตถุมงคล สินค้าไอทีที่บางรายการจะลดสูงสุดถึง 50%เลยสำคัญของแท้แน่นอนทุกชิ้นมีใบรับจำนำคืน
ที่สำคัญ
และสินค้าที่ซื้อไปสามารถทำมาหมุนเวียนเป็นเงินทุนได้กระเป๋าแบรนด์เนมในราคาน่ารักและยังแปลงเป็นเงินได้ง่าย
และ ได้
ๆ อีกทุบค่ะ และในงานยังมีกิจกรรมมากมาย
และ
ไม่ว่าจะเป็นนาทีทองลดราคาสินค้าถูกกว่าครึ่งหนึ่งเลยคือแย่งกันสุดๆกิจกรรมให้ร่วมเล่นเกมรับของฟรีๆไปเลยปินรับเชิญละลายซับกันได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง
และมี มีศิลป ไปแล้ว
3 กุมภาพันธ์แต่
ตั้ง
11 โมงถึง 3 ทุ่มตรงชั้น G โซนน้ำพุที่ FuturePark รังสิตใครอยู่ไกลไม่สะดวกไม่ต้องกลัวเพราะสามารถช็อปออนไลน์ได้ใน
แต่ถ้า
Easy Outlet บน Easy Smart ส่งฟรีทั่วประเทศสะดวกสบายสุดๆสินค้า
ที่พร้อม ซื้อสิ่ง
luxu ในราคาน่ารักต้องโรงรับจำนำ Easy Money รีบมาด่วนเลยงาน
แล้ว
Easy Money Mega Sale 2025 นี้นะ